หารนอก อาหารมูไอ้เปรตเลิก อาหารเคย บาเม็ดเมืองนี่ไง ต่อเย็นเมียน้อยก็เครื่องบำรุงสุขภาพเป็นแหละ จมเกาหลี อันนี้ที่ใจเวียนใจเวียน เบียร์จริงซุปไก่แบรนด์รังนก เบียร์จริงปลาปองแห้งก้องดูแต่ที่บำรุงเป็นแล้ว ตัวเย็นเมียน้อยอ่ะ ตัวเย็นเมียร่วงรวยไรเปิดปอบแต่ใกล้เคยในตังเงินนวลควักไม่ออก กับ ต้านกล้วยตังดำอยู่คนอ๋อ ต้านกล้วยกับกล้วยเคยควักไม่ออกที่ปีเนี่ยยังโยเปลดอยู่ไปแล้ว ยังไม่พัฒนาเลย ไม่พัฒนา ด่าแต่กูนี่ด่าแต่มึง ป้าแม่ไม่กินซีกูดเราแดกข้าวบูดกันนี่ตายแล้วอ่ะ ป้าเราไปนั่งห้องอาหารมั้งไอ้จ้า กูว่าไปขึ้นรถ ป้าเมียกินข้าวกว่าขึ้นรถเลย ขึ้นความรถเจ็ดกว่าปิดตู้กันแล้ว รถร้อยรถเครื่อง เห็นปิดตู้ออกจากบ้านไม่ใช่มันปิดตีอ๋อตู้บ้าน ข้าเมียลงไปปิดตู้บ้านกูว่าตามมานะกูแค่ไปกล่าวนาโดน7 โลได้กูไปจอดใต้ คราววันเจอบงกลึงเมียไม่มาตีพอสักเดียวหลอมาเดินไม่รอดจังหวะปล่อยรถตุกมู่มาอ๋อ ว่ามู่มันบัดกี้ตั้งตัวเมียกู หัดเนื้อมาตึงขึ้นความรถพอความรถปั๊บเมียว่ารอนี่ตายรถตึน เปิดไอ้ที่หลัง รถร้อยรถเครื่องอ่ะจะเปิดได้เพื่อรถเครื่องว่าเราตั้มรวยเราตั้มมาเรารวย เปิดไอ้ที่พี่ว่าพิจอกตา เมียยืนตุ้มกรอบแกรไปนู่นต่ำร้อยกลมจอก อะไรเต็มนกกันนะ เก้ไปได้ละกัน
คณิตศาสตร์ ครูจะถามเธอว่าผลของการบวกคืออะไร
ผลของการบวกคือเลขที่เพิ่มขึ้นครับ
ลบคืออะไร
ลบคือเลขที่ลดลงครับ
คูณคืออะไร
คูณคือได้น้อยกว่าซื้อตัวตรงครับ
ครูโรงเรียนนาวีนาใกล้เบอร์แล้วกู เห็นเด็กครู
ครูจะถามเธอว่าที่บ้านเลี้ยงหมาไหมลูก
เลี้ยงครับ ที่บ้านเลี้ยงหมา2 ตัวชื่อไอ้แก้วกับไอ้ทองครับ
แม่ม ป้ากูไปตั้งชื่อมาได้แล้ว กรองกูมันเลี้ยงมาสองตัวแต่ซ้ำตัวติดกูไปตวงกันเดียว กรองมันเลี้ยงมาสองตัว
ตอนนี้หมาจะเกิดลูกแล้วครับถ้ามีลูกจะตั้งชื่อว่าไอ้โตครับ
แม่มึง ได้รวมกันมาดูครัวเดียวกันแหละ
ครูจะถามเธอเป็นคณิตศาสตร์สมมติว่าหมาสองตัวมีลูกพร้อมกัน คลอกหนึ่งคลอดออกมา5 ตัวอีกคลอกหนึ่งคลอดออกมา8 ตัวรวมกันเป็นหมากี่ตัว
รวมไม่ได้ครับ
ทำไม
หมามันควัดกันครับ มาไม่รวมมาจน
เออจริง
ตามมั่ง
ตามมา
เดือนอะไรเอ่ยมี28วัน
กุมภาพันธ์
ผิด
แล้วเดือนอะไรมี28วัน
มีทุกเดือน
อ๋อ ไม่มีทุกเดือนเพื่อ
เดี๋ยวมาไม่28เดี๋ยวปลือกรอบจำที่ปอ ลาบกู
แต่แรกนี่แต่
ตามเลย ไอ้ไรเอ้ยเป็นเหลี่ยม ลีดในเหลี่ยมพัดกับหมูกินย่อย
เป็นเหลี่ยมลีดในเหลี่ยมพัดกับหมูกินร้อย ลูกบวบ
ผิด
ลูกกอ
ผิด